เตรียมทำพาสปอร์ตฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายรับปีใหม่ ทำหนังสือเดินทางฟรีจริงไหมเนี่ย คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก็จากกระแสข่าวตอนนี้ที่สื่อบางสื่อได้โปรโมทเรื่องการทำพาสปอร์ตฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในช่วงรับปีใหม่นี้นะครับ ก็ช่อง Lungnoi ก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับว่ามันจริงหรือไม่จริงยังไง ที่มาของกระแสข่าวมันมาจากการที่กระทรวงการต่างประเทศได้ประกาศของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจะมีของขวัญมอบให้ ห้า ชิ้นนะครับ ชิ้นที่หนึ่งก็คือบริการแปลภาษานะครับจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษให้ฟรี โดยที่ประชาชนสามารถที่จะเรียกรับบริการคนละหนึ่งเอกสารอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับผู้สมัครงานอิสราเอลหรือผู้สมัครงานเกาหลีนะครับ ของขวัญชิ้นที่สองได้แก่บริการรถทะเบียนเคลื่อนที่ของกทม โดยเป็นการร่วมมือระหว่างกรมการกงสุลกับกรุงเทพมหานครจะให้บริการตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สามสิบเอ็ด มกรานะครับ จะมีบริการคัดสำเนาเอกสารภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วก็มีบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้ด้วยนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการทำบัตรประชาชนใบใหม่เนาะ แต่เขาก็ให้บริการที่ณลานจอดรถกรมการกงสุลเท่านั้นนะครับ ไม่มีที่อื่น ของขวัญชิ้นที่สาม อันนี้นะครับ ต้นตอของข่าวลือ ก็คือบริการทำหนังสือเดินทางได้รับเล่มภายในวันเดียว จำนวน ร้อย คิวต่อวัน ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยกเว้นวันเสาร์และวันอาทิตย์ และก็ยกเว้นวันหยุดราชการนะครับ โดยที่จะต้องไปรับบริการก่อนเวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ณ ณ สำนักงานหนังสือเดินทางทุกแห่ง แล้วก็ต้องไปรับเล่มนะครับ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ณ กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะแห่งเดียวเท่านั้น งงๆนะครับ อันนี้ ของขวัญชิ้นที่สี่นะครับ บริการทำหนังสือเดินทางวันเสาร์และวันอาทิตย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เออ อันนี้มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ว่างวันธรรมดาเนาะ อ่า เขาจะให้บริการระหว่างเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ที่เป็นวันหยุดยาวๆนะ อันนั้นเขาจะไม่มีบริการ จะให้บริการณสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวปทุมวัน เอ็ม บี เค Center และก็ใหญ่ Central Plaza Westgate ของขวัญชิ้นที่ห้า จะเป็นบริการทำหนังสือเดินทางเคลื่อนที่กงสุลสัญจร ให้บริการในพื้นที่ต่างจังหวัดทั่วประเทศตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเขาให้ติดตามรายละเอียดในแต่ละเดือนนะครับ ว่าเขาจะไปที่ไหน ไอ้ชิ้นที่ห้านี้ก็ดีนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำหนังสือเดินทาง แล้วก็อาจจะได้ทำในจังหวัดพื้นที่ตัวเองเลยหากเขาสัญจรไปถึงนะครับ มาดูรายละเอียดของขวัญชิ้นที่สามที่เป็นประเด็นที่สื่อเอาไปทำและก็เข้าใจผิดกันนะครับ เรื่องของเรื่องกระทรวงการต่างประเทศนะครับ จะเปิดให้ทำพาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางเล่มด่วนนะครับ ที่สามารถรับได้ภายในวันเดียว จ่ายค่าธรรมเนียมเท่าเล่มปกติ ไม่ฟรีแล้วนะครับ ก็คือจ่ายค่าธรรมเนียมเหมือนกัน แต่ว่าจ่ายเท่าเล่มตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อธิบายให้ชัดๆนะครับ ก็เดิมจากที่เรามาทำหนังสือเดินทาง ถ้าเป็นเล่มด่วนเนี่ย ถ้าเป็นแบบ ห้า ปี คุณต้องจ่าย สามพัน บาท ถ้าเป็นแบบ สิบ ปี คุณต้องจ่าย สามพันห้าร้อย บาท แต่ในช่วงวันที่ สามถึงสิบสาม มกราคม คุณจะจ่ายนะครับ เล่มด่วนแค่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็เล่ม สิบ ปีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อืม ก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่ต้องการหนังสือเดินทางด่วนเลย แต่มาติดเงื่อนไขอย่างที่บอกเมื่อกี้ ทำได้ทุกที่ทุกจังหวัดนะ ที่มีสำนักงานหนังสือเดินทาง แต่ต้องไปรับเล่นนะครับ ที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะที่เดียวเท่านั้น ก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ ปรากฏว่าเวลาไปรับเจ้าตัวไม่ต้องไปรับเอง สามารถมอบอำนาจให้คนอื่นไปรับได้ แต่มันก็ในทางปฏิบัติมันค่อนข้างยากครับ เพราะการจะมอบอำนาจ มันก็คงต้องมีการเซ็นชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ คงจะเหมาะสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพเท่านั้นนะครับ แต่แต่ยังมีเงื่อนไขอีกเงื่อนนึง ซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่ามีทิ้งไว้ทำไมนะครับ เขาจะรับเพียงวันละหนึ่งร้อยคน ตรงรูปนี้ก็มีนะครับ ก็คือจะรับจำนวนร้อยคิวต่อวัน อ้าว นั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับเล่มภายในวันเดียวนะ ดังนั้นโครงการนี้หากเราไปไม่ทันก็ไม่น่าจะได้ใช้บริการนี้ครับ เพราะว่าถ้ามันครบร้อยคนไปแล้ว คุณก็เข้าสู่โหมดปกติ โหมดปกติก็คือคุณก็ต้องจ่ายนะครับ แบบ ห้า ปี หนึ่งพัน บาท แล้วก็แบบ สิบ ปี หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยที่รอนะครับ สามถึงสี่ วันนะครับ เหมือนเดิม สรุปจบคลิปไม่มีทำฟรีนะครับ คุณยังต้องเสียค่าบริการเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าจะลดค่าบริการในการทำเล่มด่วนมาเท่ากับที่เราเสียในการทำเล่มปกติ แต่แต่แต่เขาให้แค่ร้อยคนต่อวัน ในแนวปฏิบัติหากไม่ทันก็ไม่ได้มีประโยชน์ครับ ก็เหมือนเราทำเหมือนเดิม แต่ที่เห็นประโยชน์นะครับ ก็จะเป็นของขวัญชิ้นที่สี่กับชิ้นที่ห้านะครับ ก็คือมีการเปิดทำหนังสือเดินทางในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็มีการเปิดทำหนังสือเดินทางสัญจรไปที่ต่างจังหวัด อันนี้มีประโยชน์ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ และก็ทำให้หลายท่านที่สงสัยในเรื่องการทำพาสปอร์ตฟรีได้เข้าใจนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป แล้วพบกันในคลิปต่อไปวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ